อันยอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้อยู่กันใน roadmap ของเกม Artery Gear Fusion นะครับผม ซึ่งก็จะเป็น roadmap ของเดือน August หรือว่าสิงหาคมนั่นเองนะครับ ก็ออกมาแล้วเนาะนะครับ ก็จะมีกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ใหม่นะครับ ของเดือนหน้าเนี่ยสองอีเวนต์นั่นเองนะครับ ก็บอกใบ้มาเรียบร้อยนะครับว่าอีเวนต์นั้นนะครับตัวละครใหม่จะมาเป็นตัวอะไรนะครับ อีเวนต์แรกเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับตัวละครใหม่ก็คือ ศูนย์สี่ นะครับร่าง Awake นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของชิงเหยียงเฉิงนะครับผมเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับ แล้วก็อีเวนต์ของเขานะครับ อ่ะนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครใหม่นะครับที่จะเข้าเดือนหน้านะครับ ตัวแรกเลยคิดว่าน่าจะเป็น ศูนย์สี่ แน่นอนเลยมาแบบนี้นะครับ ศูนย์สี่ แล้วอาจจะมีหลังตู้นะครับเป็นอัลมานะครับผมที่จะเข้ามาแซมนะครับผมอ่าเป็นตัว return นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่นะครับเก่งนะครับ เป็นตัวละครที่สาย heal สีเขียวเนาะนะครับ สามารถที่จะ ulti เขาเนี่ย สามารถที่จะฟื้นคืนชีพเพื่อนได้นะครับผมแล้วก็นี้เป็นฉิงเหยียงเฉิง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับ ที่จะเข้าเซิร์ฟเรานะครับเซิร์ฟ global เรานั่นเองนะครับเออ นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ถามว่าเก่งไหมอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ศูนย์สี่เนี่ย must have นะครับเออ must have มากๆนะครับ เราต้องต้องเก็บนะครับผมอืม แล้วตัวละครเก่งๆเข้ามาติดๆกันแบบนี้ เพชรเพื่อนๆจะเหลือกันเปิดไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็มีหลังตู้นะครับ ก็ที่จะเข้ามาแซมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเมเลดิกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่งอีกหนึ่งตัวนะครับ มี buff อ่า อมตะด้วยนะครับอืมเป็นตัว return นะครับ เก่งอีกตัวหนึ่งนะนะครับ ที่เข้ามาแซมนะครับ มีเก่งเลยสามตัวนะหลักๆที่ผมคิดว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวใหม่เนาะ ฉิงเหยียงเฉิงเนี่ยเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามา อันนี้ก็ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ผมที่เขาแนะนำไว้นะครับ อืม แล้วมีอะไรอีกนะครับ มี Battle นะครับ Simulation นะครับ Exchange อันนี้น่าจะเป็นอาการต่อสู้นะครับผม อันนี้ก็จะมีรางวัลเนาะสองกิจกรรมนะที่เขาจะแจกเรานะครับ ก็ต้องไปติดตามดูนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมสำหรับกิจกรรม New Event นะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นแบบให้เรา อ่า เป็นกระดานหรืออะไรอันนี้ต้องไปดูนะครับของ เจ้าตัว อ่า มิซิอุสนะครับอืมน้องจิ้งจอก แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมมีต่อนะ อันนี้เป็นเรื่องของ อ่า skin หรือว่า outfit นะครับ มี skin ใหม่มานะครับผมก็จะเป็นของภาวนิชนะครับ ก็จะเป็นตัวละครสีเขียวนะภาวนิชนะครับ ถ้า อ่าคิดว่าเป็นสีเขียวจะไม่ผิดนะสีเขียวนะครับ skin นะครับ แนวจีนเนาะกิโมโนปะสวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหโคตรยั่วเลย <laughs> ยั่วจัดนะครับผมอาเมะโมยูซุมินะครับผมอืม สวยนะนะครับแต่ผมไม่มีตัวละครไง เออถ้าเกิดเพื่อนๆมีก็จัดกันได้นะครับต่อมาเป็น skin ของตัวละครสี่ดาวนะครับก็จะเป็นของน้องมอริสสายฮิวนั่นเองนะ นะครับผม ก็สวยนะผมว่าสวยเลยนะครับน่ารักดีนะอืม แล้วก็มีนะครับของเส้นบะนะครับตัวละครสีดาวสีเขียวเหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะน่ารักอ่ะเออน่ารักนะครับ ทรงหมวยเลยทรงเจนะเออน่ารักมากๆนะครับผมอืม เดี๋ยวนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นของทิมมี่นะครับโอ้ มาแนวแนวจีนเนาะในแนวจีนนั่นเองนะทิมมี่อืมไอตัวที่เราใช้ใน พี วี พี นะครับต้นต้นเกมที่เราใช้กันบ่อยเลยเอาไว้เล่นเกตนะครับตัวละครเนี่ยตัวนี้นะเออน่ารักนะครับ ก็สามารถไปแลกกันได้นะ ต่อมาเป็นโอ้อันนี้เป็น skin อ่า skin return นะครับ skin เอากลับเข้ามาอีกก็คือของคันนะนั่นเองนะครับผมคันนะจะคันนะเนี่ยถ้าสงสัยตัวไหนก็จะเป็นตัวที่อืมตัวสีฟ้านะเออไอตัวที่เรา ulti มันแล้วลดเกจโจมตีของบอสอ่ะอืมนะครับผมน่ารักนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ roadmap นะครับผมสำหรับใครที่ยังเหลือเพชรหรือว่าอ่ะ จะเปิดไม่เปิดนะแนะนำว่าคนเปิดนะครับก็จะมีศูนย์สี่หลักๆเลยต้องเปิดนะครับศูนย์สี่นะครับเป็นตัวละครเก่งนะ คิดว่าในการเปิดเนี่ยน่าจะเหมือนกับ Neo Factory หรือว่า R Neo Factory หรือว่าตัวละครที่เราเพิ่งเปิดไปก็คือ โคคุโตะนะครับร่าง Awake นะครับผมว่าน่าจะเปิดคล้ายๆกันเลยนะ นะครับผมตัวนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันมีร่าง Awake มานะก็คือน้อง อ่าซิลิอุสใช่ไหมเออตัวนี้นะครับตัวจิ้งจอกนะมันมี Awake ใหม่นะครับ แล้วก็มีของอ่าคาเออคาริสป่ะคาริสหรือคาไลนี่แหละผมก็จะมีอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับคิดว่า เดือนต่อไปนะครับต่อจากสองตัวละครที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่า คาไลนะครับแน่นอนเนาะนะครับผมก็ คำนวณกันดีๆและกันนะครับสำหรับในการใช้เพชรนะหวังว่าวันเปิดจริงนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัวละครใหม่ๆนะครับผมไม่เกลือจนเกินไป นะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ roadmap ในเดือนสิงหาหรือว่าเดือน August นะครับจะมีประมาณนี้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ